อ่าวันนี้มามาอะไรนะมาเล่นซ่อน
มาซ่อนแอบ
ซ่อนแอบกันนี่ <laughs> ปล่อยยิงฉุบกันก่อนมาใครเป็นมายิง
วันเป่ายิงชุบยิงฉุบ
ยิง
เอ้ยมันเป็นไม่ได
ชุบ
้
อ่าตัวเองยังเป็น ปิดตาหันไป
โอ้ยนี่สัยไม่ดีเขาเป็นเลย
หันไปเออหันไปตรงนั้นนะเออขอไปแอบแล้วนะ
แอบเลยอย่าแอบที่มืดนะหาไม่ค่อยเจอ
เออ ครับ อย่าพึ่งนะแอบไว้นะอย่าขี้โกงนะ ปาระเบิดเหรอ
ปลาควัน
อ๋อ แอบไว้ก่อนนะเหยิน เงียบนะ อุ้ยปิดว่ะ
ได้ยินเสียงฟันไหม
ได้ยินได้ยิน อ่ามาเลยเริ่มเลย
อยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ
หาเขาเลย พูดมั่งดี
ไปให้หน่อยได้ไหมว่าอยู่แถวไหนอะ
อ๋ออยู่ไหนเนี่ย ตรงเข้ามา
อยู่ชั้นบนแล้วเนี่ย
ตรงเข้ามาสุดซอยอ่ะอ่ะแค่นี้แหละ
สุดซอยเหรอ
อ่า
อยู่แถวฐานเขาปะ
ไม่ใช่
แย่จัง ก็หาไม่เจอละสิ
แล้วเต้งอยู่ไหนเนี่ยมายังอ่ะ
อยู่ด้านล่างแล้วเนี่ยอยู่ฐานเขาแล้ว
อ๋อเหรอ
เขาจะเดินผ่านตัวเองแล้วด้วย
อ๋อยังไม่เห็นมีเลย
เองมันแอบตรงไหนวะเนี่ยฮะ
เต้งปิดเสียงเกมมะ
ปิด
โอเคเยี่ยมเลย
เปิดแต่เสียงเดินอย่างเดียว
อ้าวเสียงเดินใคร เสียงพวกเสียงเอฟเฟกต์อะนะ
เสียงเดินเขาเปิดอย่างเดียว ใช่
โอ้ยตัวเลยโอเคหาเลยหาเลย
เขาเดินบนแล้วไม่เลย
เขาอยู่ตรงกระสอบปุ๋ยเอ้ย กระสอบเลยวะกระสอบทรายเออมาเลยหาเลย
กระสอบปุ๋ย กระสอบทรายไหนล่ะ
ครับนะครับเอาคำนี้ละ
แอะไม่เจอ
นะครับนะครับ
อุ้ยเสียงน่ากลัว อุ้ย เฮ้ยอย่าเล่นน่ากลัวเซ
<laughs>
เอ้ยเขาขึ้นไม่ได้น่ะ
ไหนเนี่ย
กระสอบปุ๋ยไหนเหรอ
หาสิ
ไม่เห็นมีไหนเลย
หาหา
ตัวเองเห็นเขาปะเนี่ย
ไม่เห็น
อ๋อถ้าเห็นนี่คงงงมันดูว่าเขาขำ
<laughs> ไม่เห็นหรอกนะ
อยู่ข้างบนแน่เลย
ไม่ใช่ก็ลองหาดิมันไม่ได้อยู่ข้างบนตรงนั้น
อยู่ตรงนี้หาไม่เจอ
อืม
กระสอบปุ๋ยมันจะมีตรงไหนอีกบ้างเนี่ยฮะ
มันไม่ได้อยู่ตรงกระสอบปุ๋ยแล้วนะมันอยู่แถวอะไรใหญ่ๆอ่ะ
อะไรใหญ่ๆ อยู่ในรถแมคโครเหรอ
ไม่ใช่เหยินได้ยินได้ไงวะ
คิดได้นะเก่งนะเนี่ยคืออ้าวเฮ้ยอะไรวะแวบๆโอ้ยมันบอลเราเนี่ย
เห็นได้ยินไหมเนี่ย ฮะ
ยิงสไนหน่อย โหอยู่ใกล้ๆเนี่ยแต่หาไม่เจอ
ยอมยังยอมยัง
ยังไม่ยอมหรอกไม่ไม่มีทางยอม
โอเคโอเค
ไอ้รู้นะว่าเล่นโฟมเนี่ย
บ้าไม่ไม่โป๊
ตัวเองก็ตัวเล็กติ้วนึงอะใครมันจะหาเจอเนี่ย
เห็นยังเห็นยัง
ยังไม่เห็นเลย
เหี้ยไม่ระเบิด ดูดูบน
ไหนลองปาควันสิ
บนบนท้องฟ้าได้ดีนะดูบนท้องฟ้าได้ดี
เอ้ยอย่าพึ่งเขาไม่เห็น
เขาส่องแล้วเขาโยนไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยตรงไหนวะเนี่ย โอ้แม่ปิดไฟรอแป๊บนึง
โอเคโอเค
เออกินน้ำอะไรอ่ะ อิ่ม อิ่มไม่อยากกินสังขยา หวานหวานไม่อยากอ้วน
ยอมยังอ้วน
ยังไม่ยอมหรอกเจอแล้ว
โอ้ยโอ้ยมาได้ไงเนี่ยกำลังซนเลยเนี่ยโอ้โห
อยู่ไหนเนี่ยเมื่อกี้อยู่ไหน
ยืนอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้
เอ้าก็ตอนแรกมานี่ไม่เห็น
ก็เขาทำแบบนี้เนี่ย เนี่ย ตัวเองลอง
บ้าเดินดูเนี้ยวนะ
ก็ตัวเองลองมาทำดิอันตัวเองลองมาทำ ไปดิ อ่ะ ลองหมอบได้ก้มหัวลงนี่ไงมันพังกับรถเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวสีมันเดียวกันเนี่ยแต่เขาแอบตรงนี้เว้ย
เอ้าก็ตอนแรกเดินมาตรงเนี้ยวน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 
เฮ้ยเขาแอบตรงนี้เนี่ยเขาต่อกับต่อกับล้อมันเนี่ยแบบปุ๊บแบบนี้ไง ลองทำดิอ่ะลองทำลองทำดิ
อ๋อ ไหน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 
น่ะ เดินจะเนียนเลยเห็นไหมล่ะน่ะดูดิ <laughs> อ่ะโอเคยัง
แหมเนียนจริงๆ
จบยังที่รัก
โอเคแล้ว
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
ไว้ไว้ตอนมาตอนหน้าค่อยค่อยต่อใช่ไหม
ค่อยต่อ
โอเคครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อ้าวเหี้ยกดผิด
ว้าย